นายชุบนี่อายุใกล้จะหกสิบแล้ว แต่ว่าแกไม่ได้แต่งงานแกอยู่ตัวคนเดียวพ่อแม่ตายหมด นายชุบมีน้องชายปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกันคนหนึ่งชื่อนายชอบ นายชอบนี่มีครอบครัวแล้วมีลูกชายคนหนึ่งชื่อเล่นว่าชา เมียนายชอบนี่ชื่อนางเจือมีอาชีพขายข้าวสาร ส่วนนายชุบพี่ชายเนี่ยมีอาชีพขายเหล้าดองยาไปส่งในที่ต่างๆที่มีซุ้มยาดอง แกไม่โดนจับเพราะว่าแกจ่ายเงินใต้โต๊ะทุกเดือน สาเหตุที่ทำให้นายชุบคิดที่จะขายยาดองก็เพราะอกหัก คือทีแรกเนี่ยแกหลงรักนางเจือ แต่ปรากฏว่านายชอบน้องชายก็หลงรักเช่นเดียวกัน เมื่อนายชุบรู้ก็เกิดความสงสารน้องชายก็เลยหลีกทางให้กับ น้องชาย แล้วนางเจือก็รู้สึกจะมีใจให้นายชอบเพราะว่านายชอบหน้าตาดีกว่านายชุบ พูดจาก็เพราะกว่านายชุบผู้พี่ ตั้งแต่นั้นมานายชุบก็เลยกลายเป็นคนขี้เมางานการไม่ทำ พ่อแม่ก็ด่าเอาแกก็เลยคิดค้นหาสมุนไพรมาดองเหล้า แล้วก็ตั้งชื่อแต่ละโหลตามที่พวกขายยาดองเขาตั้งกันอย่างเช่น ม้ากระทืบโปรงนารีรำพึงพญาเสือโคร่งโดไม่รู้ล้ม ถึงชื่อจะเหมือนคนอื่นแต่ว่ารสชาตินี่นับว่าเด็ดกว่าเจ้าอื่นอ่า แกจะดองมะยมมะม่วงแล้วก็ต้มน้ำใบเตยแถมให้ทางร้านทุกวัน พวกพม่านี่จะชอบรสชาติที่หวานนุ่มของนารีรำพึงเป็นอย่างมาก อ่าต้องเติมให้ที่ร้านทุกร้านทุกวัน พอส่งเหล้าเสร็จทุ่มหนึ่งแกก็จะมานั่งกินยาดองที่แกดองเอาไว้อ่าแต่ว่าต่างหากนะไม่รวมกับที่จะขาย สูตรที่แกกินเองนี่จะมีสมุนไพรที่แกคิดว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นมาดองกิน เจ้าชาหลานรักซึ่งเป็นลูกของน้องชายก็มักจะมาแอบกินกับลุงอยู่บ่อยๆ นายชอบก็มักจะมาตามให้กลับเพราะกลัวลูกจะติดเหล้า ไอ้ชามึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นกูหวดมึงด้วยไม้หน้าสามแน่ๆเฮ้ยมึงอย่ามาตีหลานกูนะไอ้ชอบ นี่พี่ชบ ไอ้ชามันก็ลูกฉันนะพี่รักหลานภาษาอะไรถึงสนับสนุนให้มันกินเหล้ากินยาไม่รู้จักห้ามมัน มึงจะด่ามันทำไมล่ะไอ้ชอบ ไอ้ชามันกินแค่กงสองกงเดี๋ยวมันก็ไปกินข้าว มันขับรถส่งข้าวสารแบกข้าวสารทั้งวันมันก็กินให้เลือดลมมันวิ่งมั่งจะไปด่ามันทำไม นายชุบว่าอย่างนั้น แต่ฉันไม่ชอบอ่ะพี่ก็รู้กินเหล้ากินยาตายไปก็ต้องลงนรก ไปกินน้ำร้อนจากกระทะทองแดงพี่ก็เหมือนกันน่ะ อายุมากแล้วเลิกกินเถอะ หันมาทำบุญทำทานมั่งเงินทองก็มีพอจะกินไปจนตายแล้ว แล้วฉันก็จะดูแลพี่เองไปส่งเหล้ามอมเมาคนอื่นเป็นร้อยเป็นพันมันบาปนะพี่ นายชอบก็เตือนพี่ชายมึงเงียบแต่ไอ้ชอบมึงพาลูกมึงกลับไปเลยไป ไม่ต้องมาเทศให้กูฟัง มึงอะธรรมะธรรมโมนักก็น่าจะบวชตั้งนานนะป่านนี้ได้เป็นเจ้าอาวาสไปแล้วเออเสือกมีเมียทำไมไม่รู้ เมื่อนายชอบได้ยินพี่ชายพูดเรื่องเมียก็รู้สึกผิดแล้วก็เห็นใจพี่ชายก็เลยไม่พูดอะไรต่อ ฉุดมือลูกชายกลับบ้าน ตอนบ่ายของอีกวันนายชุบก็เอาเหล้าไปเติมไปส่งที่ร้านต่างๆก็มีอยู่ร้านหนึ่งเขาเล่าว่าเมื่อคืนอ่าพวกพม่ามันเมายาดองแล้วก็แทงกันตายหน้าร้าน ก็คิดว่าจะหยุดขายสักสองสามวันจะให้พระมาฉันเพลที่ร้านมาปัดรังควานซะหน่อย นายชุบก็เงียบไม่ได้โต้ตอบอะไรเพราะเรื่องเมายาดองแล้วฆ่ากันนี้มันเกิดมาหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนพม่ามันก็ฆ่ากันตายอยู่บ่อยบ่อยๆระยะนั้นพม่าเข้าเมืองเยอะก็ยิ่งมีข่าวพม่าฆ่ากันตายบ่อย เพราะถ้างานหยุดเนี่ยพวกนี้จะดื่มหนักจนขาดสติ นายชุบก็เห็นเป็นเรื่องปกติไม่ได้คิดอะไรมากนัก แต่คำพูดประโยคนึงของร้านที่รับเหล้าจากนายชุบไปขายก็คือ เออน่าสงสารเมียมันนะไอ้คนตายอ่ะ เมียมันกำลังท้องเลยส่วนไอ้คนแทงก็ต้องติดคุกเออเมียมันบอกว่ามีลูกอยู่ที่พม่าอีกสามคนนี่จะทำยังไง มันก็ทำให้นายชุบสะดุดในใจ เมื่อกลับมาถึงบ้านก็มานั่งจิบยาดองก็อดคิดไม่ได้ว่าการที่ตัวเองขายเหล้ายาดองนี่มันผิดหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าคนมันจะตายยังไงมันก็ต้องตายไม่เกี่ยวกับเราอะอย่าคิดมากไปเลยไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอก เมื่อคิดอย่างนั้นมันก็สบายใจขึ้น คืนนั้นนายชุบก็เข้านอน เสร็จแล้วก็ฝันไปว่ามีทางอยู่สองทาง คือทางที่มีแสงสว่างจ้ากับทางที่มืดมนอยู่ข้างหน้า นายชุบก็หยุดยืนดูกำลังจะก้าวเข้าไปในทางที่สว่าง แต่ปรากฏว่ากลับมีมือที่ใหญ่และหนามาดึงนายชุบไปในทางที่มืด นายชุบเซถลาตามแรงที่ถูกดึง มองเห็นเปลวไฟแดงฉาน มีหินวางเหมือนเตาสามเส้าแล้วมีกระทะใบใหญ่เรียงรายอยู่หลายใบ ไฟจากเตานั้นร้อนมากจนรู้สึกแสบผิวกาย มีชายหญิงถูกชายฉกรรจ์บังคับให้อ้าปากดื่มน้ำจากกระบวยสีเหมือนทองแดง ที่ตักจากกระทะใบใหญ่น้ำกำลังเดือดพล่าน ทุกคนดิ้นทุรนทุรายด้วยความทรมาน นายชุบยืนงงกับภาพตรงหน้าว่ามันคืออะไร แต่ก็มีเสียงของชายลึกลับดังก้องว่านี่คือกระทะทองแดง ถ้ามึงตายมึงก็ต้องกินน้ำที่นี่ละ แล้วก็ต้องโดดลงกระทะที่นี่ ถ้าขัดขืนมึงจะโดนแทงด้วยหอก นายชุบก็กลัวจนตัวสั่น โอ้ยจริงเหรอเนี่ยผมจะต้องเป็นแบบนี้เหรอไม่เอานะไม่เอาผมไม่อยากทรมานแบบนี้ มึงหนีไม่พ้นหรอกมึงทั้งกินทั้งขายนะมึงเจอหนักแน่ นายชุบตกใจตื่นเหงื่อท่วมตัวทั้งที่นอนเปิดแอร์ นายชุบนำเรื่องที่ฝันไปเล่าให้นายชอบและนางเจือฟัง ทั้งคู่ก็บอกว่าเขามาเตือนแล้ว เลิกขายเหล้าเถอะเลิกกินด้วยยิ่งดี นายชุบก็กลับมานั่งคิดหนักไม่มีกำลังใจไปส่งเหล้า มีคนโทรมาว่าวันนี้ทำไมไม่มาส่งเหล้าบางอย่างมันหมดแล้ว นายชุบไม่พูดโทรศัพท์หลายสายที่นายชุบไม่ได้รับ นายชุบก็ตัดสินใจเด็ดขาดเทเหล้าที่ดองไว้ทิ้งลงพื้นดินจนหมดจะเลิกขายเหล้าแล้ว แล้วก็จะเลิกกินเหล้าด้วย ค่าเหล้างวดสุดท้ายที่จะต้องแบ่งครึ่งกันนายชุบก็ไม่ไปเก็บ ร้านค้าต่างวุ่นวายใจไม่มีเหล้ายาดองรสเด็ดขายแล้วก็ติดต่อนายชุบไม่ได้เพราะปิดเครื่อง นายชุบขอบวชตลอดชีวิต นายชอบผู้น้องก็สนับสนุน ดีใจที่พี่ชายได้บวช แต่บวชได้ไม่ถึงพรรษาพระชุบก็ป่วยหนัก หมอบอกว่าไตวายตับแข็ง นายชอบคิดว่าคงจะเป็นเพราะพระชุบนี่ดื่มเหล้ามานาน สมุนไพรบางอย่างกินทุกวันกินมากเกินไปก็ทำลายไต เหล้าสี่สิบดีกรีที่พระชุบหักดิบนี่มันทำให้พระชุบทรมานมาระยะหนึ่งช่วงแรกนี่แทบจะลงแดงตาย แต่ด้วยใจที่เข้มแข็งก็ผ่านมันมาได้ แต่การเจ็บป่วยครั้งนี้พระชุบสู้มันไม่ไหว หลานชายกับน้องชายก็ผลัดกันมาเฝ้า พระชุบแกก็ปลงได้ยินดีรับกรรมที่เคยทำไว้ เกิดชาติหน้าฉันใดอย่าได้เกิดมาเป็นพ่อค้าเหล้าอย่าได้ขึ้นชื่อว่าสิงห์ยาดองอีกเลย ไม่นานนักพระชุบก็สิ้นใจ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนายชอบกับทุกคนในครอบครัวก็หมั่นทำบุญให้พระชุบตลอดมา สิบปีแล้วที่พระชุบมรณภาพไป แต่นายชอบก็ไม่รู้ว่าพี่ชายที่ตัวรักนี่จะหมดเวรหมดกรรมแล้วหรือยังครับ วันนี้จะคุยเรื่องป้าชื่นครับ ป้าชื่นนี่แกเป็นสาวแก่อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้แต่งงานหน้าตาแกก็สวย แต่ว่าเป็นเพราะตอนพ่อแม่อยู่นี่ก็หวง แล้วตัวแกเองก็เล่นตัว หนุ่มที่มาจีบทั้งหลายก็เลยรำคาญมีครอบครัวกันไปหมด พอพ่อแม่ตายก็ทิ้งมรดกไว้มากมาย แต่ป้าชื่นก็ไม่ได้เรียนหนังสือบ้านแกกับโรงเรียนเนี่ยมันอยู่ไกลกัน แกก็อาศัยลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ใกล้กันเป็นเพื่อน บ้านนี้เขามีลูกสองคนเป็นผู้หญิง ตัดเย็บเสื้อผ้าคนหนึ่ง อีกคนไปทำงานที่อำเภอนะเป็นผู้หญิงทั้งคู่ คนโตนะตัดเสื้ออยู่บ้าน ป้าชื่นแกก็คุยถูกคอกับคนพี่ที่ชื่อเอมที่ว่าตัดเสื้อนี่แหละ ปีนี้ป้าชื่นอายุหกสิบสองปีแล้ว แต่แกก็ดูดีกว่าคนแก่ตามบ้านนอกทั้งหลายเพราะว่ากินดีอยู่ดี ผิวพรรณดีหมากก็ไม่กิน ต่อมามีคนกรุงเทพ คนหนึ่งมาหาซื้อที่ ก็สนใจที่ของป้าชื่นเพราะว่าดูร่มรื่น ผลไม้ยืนต้นก็เยอะทั้งกระท้อนมะม่วงขนุน ใครจะมาซื้อผลไม้ก็ต้องมาสอยเอาเองป้าชื่นแกไม่สอยให้อะ แต่แกจะแถมให้ครั้งหนึ่งหลายโล หนุ่มชาวกรุงคนนี้มาตื้ออยู่หลายครั้งบอกว่าจะซื้อให้พ่อมาปลูกบ้านอยู่ เพราะว่าพ่อเขาเนี่ยแพ้อากาศในเมืองกรุงพ่อเป็นข้าราชการเกษียณแล้ว อายุหกสิบห้าแม่ก็เสียแล้ว ขอให้ป้าชื่นแบ่งที่ให้สักสองไร่ก็ยังดี นึกว่าสงสารคนแก่ด้วยกัน ป้าชื่นแกก็เลยใจอ่อนแบ่งขายตรงข้างบ้านให้สามไร่ ที่แกก็ยังเหลืออีกเยอะ แกไม่ได้อยากได้เงินเพียงแต่แกเห็นใจคนแก่ด้วยกัน หนุ่มชาวกรุงคนนั้นก็ดีใจกราบขอบคุณป้าชื่นบอกว่าจะรีบมาปลูกบ้านหลังเล็กๆให้พ่อ แล้วอาทิตย์หนึ่งก็จะมาเยี่ยมพ่อครั้งหนึ่ง ช่วงที่ไม่ได้มาก็จะฝากช่วยมองมองพ่อด้วยนะเขาว่าอย่างนั้น ไม่ถึงเดือนบ้านหลังน้อยก็เสร็จตกแต่งหน้าอยู่มาก พ่อของหนุ่มคนนั้นก็ย้ายเข้ามาอยู่ แกเป็นคนผิวขาวรูปร่างดีไม่อ้วนดูภูมิฐาน มือไม้ดูสะอาดสะอ้านแกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี แกชื่อลุงในหรือว่าลุงวินัย แกเข้ามาทำความรู้จักกับป้าชื่นและญาติของป้าชื่น เออ สวัสดีครับคุณชื่นใช่ไหมครับ ใช่จ้ะ ขอบคุณมากนะครับที่แบ่งที่ให้ ผมไม่เป็นไรจ้ะอย่าเรียกว่าแบ่งเลยเพราะว่าซื้อขายกันฉันก็ได้เงินมาไม่ใช่น้อย เอมก็นั่งยิ้มอยู่ใกล้ๆป้าชื่น ลุงในแกไปช่วยลูกแกขนของเข้าบ้านป้าชื่นกับเอมก็ไปช่วยด้วย พ่อของเอมก็ช่วยยกตู้ช่วยประกอบเตียง จนกระทั่งบ่ายถึงได้เสร็จ ทั้งลุงในและลูกชายก็ขอบอกขอบใจทุกคนที่มาช่วย แถมป้าชื่นยังชวนทุกคนกินข้าวเที่ยงกันที่บ้านเอม แม่ของเอมก็ทำกับข้าวหุงข้าวเผื่อไว้อ่า เรียกตั้งแต่เที่ยงแต่ว่าทุกคนก็ขอให้ทำเสร็จก่อน อาหารบ้านเอมนี่เป็นกับข้าวบ้านๆมีต้มกะทิสายบัว มีต้มยำไก่ใส่ใบมะขามอ่อนปลาช่อนตากแห้งทอด แต่มันก็ทำให้สองพ่อลูกจากกรุงเทพกินข้าวได้เยอะกับข้าวอร่อยทุกอย่าง ป้าชื่นก็ถามลุงในว่า เออนี่อายุคงจะมากกว่าฉันมั้งนะหรือว่าไง ก็หกสิบห้าปีแล้วครับ เอองั้นพวกฉันก็ต้องคงต้องเรียกพี่แล้วนะตามใจเถอะครับจะเรียกยังไงก็ได้ ทุกคนก็คุยกันอย่างมีไมตรีด้วยกันอย่างดี ลูกชายลุงในก็ขับรถกลับกรุงเทพ ที่บ้านลุงในนี่มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบ มีทั้งทีวีสีตู้เย็นที่มีอาหารแช่ไว้เต็ม แถมแกยังติดแอร์ด้วยก็คงจะเป็นเครื่องแรกในหมู่บ้านเพราะว่าไฟฟ้าเพิ่งจะเข้าหมู่บ้าน ป้าชื่นกับญาติก็คิดว่าจะซื้อทีวีมาดูก็ยังไม่ได้ซื้อ ตกเย็นป้าชื่นก็เอาแกงไปให้ลุงในป้าชื่นแกเป็นคนบ้านนอกมารยาทในการเคาะประตูแกก็ไม่ค่อยได้ทำกัน ก็เลยส่งเสียงเรียกลุงใน แกก็เปิดประตูท่าทางงัวเงียเพิ่งจะตื่นนอนเออมีอะไรหรือครับ ฉันเอาแกงมะระมาให้นะจ๊ะกลัวพี่ไม่ได้ทำกับข้าวโอ้ขอบคุณมาก มื้อเย็นผมไม่ได้กินข้าวหรอกครับดื่มนมแล้วก็นอน จะกินมื้อเช้ากับเที่ยงอะครับ ถ้าวันไหนดื่มกาแฟก็จะกินแต่มื้อเที่ยงอะครับ อ้าวแล้วตอนดึกๆนี่ท้องไม่ร้องหรอกเหรอ งั้นฉันคงจะต้องเอาแกงกลับบ้านนะสินะไม่ต้องเอากลับหรอกครับเดี๋ยวผมใส่ตู้เย็นไว้เช้าก็จะอุ่นกินเจียวไข่อีกอย่างก็พอ ลุงในแกก็รีบรับชามแกงไป ป้าชื่นก็อดมองดูทีวีจอใหญ่ที่บ้านลุงในไม่ได้ที่โต๊ะข้างทีวีก็มีไวโอลินตั้งอยู่บนโต๊ะ ลุงในแกสังเกตเห็นแกก็เลยถามว่าเออที่บ้านซื้อทีวีหรือยังครับ ทีวีอะไรล่ะจ๊ะ อ๋อเออโทรทัศน์นะครับยังจ้ะ ยังไม่มีใครว่างพาไป นางเอ็มมันก็ต้องตัดเสื้ออีกหลายตัว พ่อมันก็ไปไถไร่อยู่ เอองั้นงั้นถ้าไม่รังเกียจก็มาดูที่บ้านผมก็ได้นะครับผมอยู่คนเดียว ดูข่าวจบก็นอนมันมีละครสนุกสนุกด้วยนะครับโอ้ไม่ละจ้าเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับมาดูได้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันชัดแค่ไหนนี่ยังไม่ได้ลองเลย สมัยนั้นนะก็มีอยู่ไม่กี่ช่องนะยังใช้เสาอากาศอยู่ ลุงในก็เปิดให้ดูป้าชื่นก็ยืนอยู่ปากประตู เข้ามาก่อนสิครับไม่ละจ้ะไว้วันอื่นค่อยชวนนางเอมมาดูด้วย ป้าชื่นนี่แกอยากดูใจจะขาดเพราะสีสันมันสวยงาม แถมยังมีสมบัติเมธานีพระเอกที่แกชอบเป็นพระเอกด้วยแกก็ยิ่งชอบใหญ่ พอเช้านี่ลุงในก็ขวาดใบไม้รอบบ้านจนเกลี้ยงแล้วเผาทิ้ง ตัวป้าชื่นแกมองดูก็เห็นว่าลุงในมีนิสัยรักความสะอาด ป้าชื่นก็บอกเอมว่าโทรทัศน์บ้านลุงในเนี่ยน่าดู แต่ไม่กล้าไปดูคนเดียวกลัวคนนินทา เอ็งพาข้าไปซื้อโทรทัศน์หน่อยได้ไหม ตอนเย็นเอ็งจะได้ดูด้วยฮะเอม เอางั้นนะป้า แต่ว่ามันยังไปไม่ได้หรอกใกล้งานวัดคนเขาก็เร่งเอาเสื้อ ไปซื้อกว่าจะไปจะมาก็เกือบวัน เดี๋ยวรออีกหน่อยนะป้า ไปดูที่บ้านลุงนายก่อนก็ได้เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะไปนั่งดูเป็นเพื่อนเอาเสื้อไปสอยชายด้วย ป้าชื่นแกก็พยักหน้า เย็นวันนั้นป้าชื่นก็ได้ดูทีวีสีจนถึงสามทุ่มละครมันสนุกน่าติดตาม ข่าวก็น่าดู ป้าชื่นแกติดละครเรื่องนั้น แต่พอมาดูอีกวันลุงนายก็บอกว่า ไอ้เรื่องเมื่อคืนนั้นไม่มีแล้วเขามีวันจันทร์กับวันอังคารดูเรื่องอื่นไปก่อนนะ เอมก็บ่นบอกว่าแม่กำลังสนุกเลยลุงต้องรออีกหลายวันน่ะลุงนายแกก็หัวเราะ เรื่องอื่นมันก็สนุกเหมือนกันละ ตอนนี้ดาวพระศุกร์กำลังดังนะแล้วอีกสองวันก็มีแม่นาคพระโขนงด้วยนะเหรอลุงหนูจะดูทุกเรื่องเลยแหละ ป้าชื่นกับเอมนี่นั่งกับพื้นลุงนายก็บอกให้นั่งบนโซฟาด้วยกันทั้งคู่ก็เลยขึ้นไปนั่งแบบเกรงใจ ยามบ่ายวันหนึ่งลุงนายก็สีไวโอลินเล่น ป้าชื่นได้ยินก็รู้สึกว่ามันเพราะจับใจ ชีวิตป้าชื่นช่วงนี้รู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก มีอยู่วันหนึ่งลุงนายเอาชามแกงมาส่งก็มีกระดาษพับเรียบร้อยใส่มาในชามแกงด้วย ป้าชื่นก็รับมาอย่างงงงเปิดดูก็อ่านไม่ออกเพราะไม่เคยเรียนหนังสือ ป้าชื่นก็เลยไปกระซิบบอกเอมบอก นางเอม ตาลุงนั่นให้กระดาษอะไรมาไม่รู้ค่ะอ่านไม่ออกเอ็งช่วยอ่านให้ข้าฟังหน่อย เอมก็รับไปดูแล้วก็เปิดอ่านให้ป้าชื่นฟัง เออฟังนะป้า เขาเขียนว่า เพียงครั้งแรกที่พบพักสลักจิตเก็บมาคิดนอนฝันจนหวั่นไหวเฝ้าแต่รักเธอข้างเดียวเปลี่ยวหรือไทยแล้วเมื่อไหร่จะได้สมอารมณ์ปอง อ่านจบป้าชื่นถึงกับหน้าแดงมันหมายความว่ายังไงวะ เอมก็หัวเราะก็หมายความว่าลุงก็ชอบป้าสิ ตาเถนตกน้ำนี่ค่ะแก่ขนาดนี้ยังจะมีคนชอบอยู่อีกหรือวะ แหมป้า ความรักนี่มันไม่เข้าใครออกใครนะ มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ละป้าไม่เลือกวัยเลือกชนชั้นนะป้านะ แล้วนี่ป้าจะตอบลุงกันว่าไงอ่ะ อุ้ยจะให้ข้าตอบอะไรหนังสือข้าก็เขียนไม่ได้อ่านก็ไม่ออก เดี๋ยวหนูตอบให้เอาไหมป้าถ้าป้าอายเนี่ยฉันจะส่งให้เอ็งอย่าทะลึ่งเลยนางเอมอยู่เฉยๆดีกว่าเอ็งอย่าไปเล่าให้ใครฟังเขานะอายเขา แม่ป้าหนูไม่พูดหรอกแต่ในใจของนางเอมเนี่ยมันลิงโลดทะลึ่งตึงตังอยู่ไม่น้อย อ่าถึงจะอ่านหนังสือไม่เก่งเพราะว่าเรียนน้อยไม่ค่อยได้เรียนหนังสือเหมือนน้อง ก็คิดจะเขียนตอบลุงในในนามของป้าชื่นเอมนึกสนุกขึ้นมาก็คิดจะแต่งกลอนตอบลุงใน มีข้อความว่า พอได้อ่านจดหมายก็ใจสั่นอยากจะได้เป็นคู่อยู่ทุกคืนวัน หกสิบสองปีที่ไม่เคยมีผัวยังหวาดกลัวมือชายจนไหวหวั่นหากบุญมีวาสนาพาคู่กันก็คงได้สุขสันต์ทุกวันคืน ปลอเห็นหน้าพี่แล้วจักกะจี้หัวใจเอมก็เขียนไปมั่วไม่เป็นกาบเป็นกรอนอะไรละเสร็จแล้วก็แอบเอาไปให้ลุงใน เมื่อลุงในได้อ่านก็เข้าใจผิดว่าป้าชื่นเขียนแล้วก็มีใจให้กับตนโดยที่ป้าชื่นไม่ได้รู้ตัว วันต่อมาป้าชื่นแกก็อายแกก็ไม่กล้าไปดูละครทีวีเหมือนเคย เอมก็ต้องลากไปเพราะเอมนั้นติดละคร ป้าชื่นไม่กล้ามองหน้าลุงนายเนี่ยนั่งคอแข็งจ้องทีวีกงแกงไม่กล้าเอามาให้ ลุงนายก็เหมือนรู้ว่าป้าชื่นอายเอ๊ะทำไมดูไม่กล้าเหมือนในจดหมาย หรือว่าอายเด็ก เช้ามืดลุงนายก็แอบเอาจดหมายน้อยนะไปเสียบไว้ตรงประตูรอป้าชื่นเปิดมาก็คงจะเจอ ในจดหมายนั้นก็มีว่า จะเขินอายไปใหญ่แล้วน้องพี่ ความรักนี้พี่มีให้ไม่หน่ายหนีจะรักน้องผ่องอำไพไปเช่นนี้ตราบชีวีพี่จะมะลายเอ่ย เมื่อป้าชื่นเปิดประตูก็เจอกระดาษที่ลุงในเหน็บไว้ก็เอาไปให้เอมอ่านอีก เอมก็หัวเราะเมื่ออ่านจบป้าชื่นงี้หน้าแดงเชียววันนี้รู้สึกว่าบทกลอนของลุงแกมั่วไปหน่อยนะป้า ลุงแกก็คงจะเขินป้าเหมือนกันป้าชื่นก็บอกว่าเขารู้ได้ยังไงว่าข้าอายหรือว่าเขาคิดไปเองอีกชักจะบ้าไปใหญ่แล้ว เย็นนี้ข้าไม่สบายนะข้าไม่ดูแล้วโทรทัศน์ยังไปคนเดียวก็แล้วกัน ข้ามองหน้าเขาไม่สนิทนะโธ่ป้า ละครกำลังสนุกกับป้าไม่เสียดายเหรอ ข้าไม่เสียดงเสียดายอะไรหรอกทั้งนั้นนะมาคิดบ้าๆกับข้าแบบนี้แล้วเอ็งจะให้ข้าไปดูละครบ้านเขาได้ยังไงวะนางเอม เย็นนั้นปรากฏว่าเอมไปดูทีวีคนเดียว อ้าวแม่ชื่นเขาไม่ได้มาด้วยเหรอ ป้าแกไม่ค่อยสบายอะลุง เหรอเป็นอะไรมากหรือเปล่าอะลุงนายก็มีอาการเป็นห่วงอย่างเห็นได้ชัด งั้นลุงลองเดินไปดูป้าแกสักหน่อยไหมล่ะเผื่อป้าแก จะได้ดีใจ เออก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวลุงจะเอารังนกไปให้แกกินให้ชื่นใจสักหน่อยเอานี่อีหนูเอ็งเอาไปกินขวดนึงลุงในก็ยื่นรังนกให้เอม แล้วก็เดินไปหาป้าชื่นไปที่บ้านขึ้นบันไดไปเคาะประตู นางเอมเหรอ เข้ามาสิข้าไม่ได้ใส่กรอนกตอนนั้นประมาณหกโมงเย็น ป้าแกคิดว่านางเอมจะมาชวนไปดูทีวี ลุงในก้าวเข้ามาก็เห็นป้าชื่นเอนหลังอยู่บนโต๊ะไม้สักที่เอาไว้รับแขกป้าชื่นแกนอนตะแคงหันหลังเอ็งไปดูคนเดียวเถอะนางเอมข้าบอกแล้วไงว่าข้าไม่ไปข้าไม่กล้ามองหน้าเขาข้าอายละครข้าก็เสียดายรออีกไม่นานเดี๋ยวข้าจะซื้อมาดูเองดีกว่า จะอายทำไมเล่าแม่ชื่นป้าชื่นนี่สะดุ้งสุดตัว ลุกขึ้นแทบไม่ทันเมื่อได้ยินเสียงลุงในอ้าวอึก มาได้ยังไงอะเนี่ย ก็เข้ามาทางประตูนี่แหละ เห็นหนูเอมมันบอกว่าแม่ชื่นไม่สบายก็เลยเป็นห่วงรีบมาดู ฉันฉันฉันไม่เป็นอะไรหรอกจ้ะ ลุงในก็นั่งลงข้างๆยื่นรังนกให้ อ้าวกินรังนกซะหน่อยอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ ฉันกินไม่เป็นหรอกฉันกินเป็นแต่ไข่มดแดง ลองสักหน่อยเถอะนะจะได้ชื่นใจ อ่ะนี่กินซะหน่อยนะยกขวดดื่มเลย แต่แล้วป้าชื่นก็เอามาดื่มอย่างเกรงใจ ขอบใจมากนะ ฉันเองก็ต้องขอบใจแม่ชื่น ขอบใจมากนะที่ตอบรับรักฉัน ไม่รังเกียจฉันเราต่างก็อายุมากแล้ว ถ้าอยู่ด้วยกันก็จะได้เป็นเพื่อนคุยกัน ฉันมีความจริงใจให้กับแม่ชื่นนะ ป้าชื่นนึกถึงนางเอมทันทีว่ามันต้องทะลึ่งตอบจดหมายลุงนายแน่ๆ จะแก้ตัวก็กลัวลุงนายจะอายจะยอมรับป้าชื่นก็อาย ได้แต่นั่งตัวชา เสือเก่าอย่างลุงนายก็เลยกระเถิบเข้าใกล้ป้าชื่นแล้วก็เอามือโอบหลังป้าชื่นอย่างอ่อนโยน แต่งงานกับฉันเถอะแม่ชื่น จัดงานแบบไหนก็บอกมา ว่าจะเอาจัดเล็กหรือจัดใหญ่ได้ทั้งนั้น ป้าชื่นพูดไม่ออกใจคอสั่นไปหมดอาทิตย์หน้าแต่งเลยนะ พรุ่งนี้จะบอกลูกชาย เมื่อป้าชื่นไม่ตอบ ลุงนายก็หอมที่หน้าผากป้าชื่น แล้วก็บอกว่ารักป้าชื่นมากแล้วก็ลงเรือนไปด้วยความดีใจว่าป้าชื่นไม่ปฏิเสธ งานแต่งป้าชื่นก็จัดอย่างเรียบง่ายแต่ก็มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงแล้วก็ญาติๆมาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม เอมก็ช่วยป้าชื่นแต่งตัวด้วยใบหน้าที่ยิ้มระรื่น เอ็งยิ้มอะไรนางเอม เพราะเอ็งคนเดียวข้าก็เลยต้องสละโสดตอนแก่ อยากจะรู้นักว่าเอ็งเขียนตอบเขาว่ายังไงฮะนางเด็กทะเลน ก็ตอบเขาว่าคู่แล้วไม่แคล้วกันสิป้าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องมาเจอกันมาอยู่ด้วยกันจนได้แหละนะป้านะ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ